สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nueng Panuwat ครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวภาพยนตร์แบบจริงๆแบบเต็มๆเราก็จะมาดูตัว trailer ของเขาก่อนเพื่ออย่างน้อยทำความเข้าใจแล้วก็เรื่องที่เราต้องรู้ว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรกันแน่เราเข้าไปในโรงเราจะได้ไม่เหวอเราเข้าไปในโรงเราจะได้อ๋อโอเคซึ่งเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้นะครับประเด็นหลักๆคือการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนไม่สนิทแต่มันทำให้เรานึกถึงเพื่อนคนสนิทของเราหรือเพื่อนคนที่เราคิดถึงหนังเรื่องนี้ทำให้เราคิดถึงเพื่อนคนสำคัญของเราเขาว่ามาแบบนั้นแล้วก็ในคำเปยเนี่ยเขาบอกว่าจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะฮะที่อยู่ด้วยกันกับเราในจังหวะชีวิตที่มีความหมายมากๆยิ่งช่วงที่มีความหมายมากๆของช่วงที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนมากที่สุดก็หนีไม่พ้นมัธยมหนึ่งและแล้วก็มหาลัยมันก็จะลึกซึ้งแต่เขาเจาะไปที่มัธยมจนกลายเป็นความทรงจำที่ติดอยู่ในใจไม่มีวันลืมใช่ประสบการณ์ในวัยมัธยมเป็นประสบการณ์ที่มันเป็นวัยอยากรู้อยากเห็นเป็นวัยอยากลองเป็นวัยอยากค้นหาเป็นวัยห้าวอ่ะวัยกำลังมันอ่ะอะไรไม่เคยได้ลองบางคนได้ลองและได้รู้ตั้งแต่วัยนั้นเลยบางคนถ้าเลือกในเส้นทางที่ถูกก็ถูกไปเลยตั้งแต่ตรงนั้นนะครับมันเหมือนเป็นเส้นแบ่งจริงๆนะของวัยนี้นะครับบางคนถ้าเลือกทางที่ผิดชีวิตแม่งก็บรรลัยไปตั้งแต่ตรงนั้นเลยแล้วก็ตัวเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ขนศิลปิน T-pop ไม่ว่าจะเป็นRI4Eve นะน้องพิมมาน้องแทดแอตลาสแล้วก็หลายคนเยอะแยะมากมายนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนังที่คุยกับวัยรุ่นโดยเฉพาะแล้วก็เป็นวัยรุ่นในยุคนี้ในสมัยนี้ไม่มีการเล่าแบบย้อนยุคแหละ ปะเรามาเริ่มดูตัวอย่างกัน
สวัสดีม.6/8 ทุกคน เทอมสุดท้ายของเราในวันนี้เนี่ยเรามีเพื่อนมาเรียนด้วยนะ
กูโจมึงเป้ใช่ปะรู้ปะ
โจ
นักวิทยาศาสตร์บอกว่า ชีวิตคนเราอ่ะ จะมีเพื่อนได้150คนเว้ย ตอนเนี้ย
150 คน
มึงคือเพื่อนหมายเลข150ของกูเว้ย
เพื่อนคนสุดท้ายพอดีเหรอ
โจใช่ปะ มึงไม่ต้องตีสนิทกับกูมากได้ปะเรียนจบนะ ชาตินี้มึงก็ไม่เห็นหน้ากูอีกเว้ย
เอา คิดเลย
ไอ้เป้มึงอยากติดมหาลัยไหม มึงทำหนังส่งประกวดดิ เอาแบบพวกเรื่องจริงซึ้งๆอ่ะมึงมีไหม
ซึ้ง
แบบคนตายอะไรเงี้ย
โจพันพอดี
สิ่งที่ผมรักที่สุดในโลกมีอยู่สองอย่าง คือเพื่อน และภาพยนตร์เว้ย ผมจะทำให้มันมีความหมาย และโจจะต้องอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ผมจะทำมันออกมาเป็นหนังสั้น
เบี้ยวชิบหายแต่ได้กู
เบียวชิบหายแต่ได้กู
เป้จะทำหนังสั้นให้โจใช่ปะ
ผลงานจากผู้สร้างฉลาดเกมโกงนะครับ
เราถ่ายหนังได้นะเว้ย แม่คลอดกูกลางกองถ่ายสิ่งแรกที่กูสัมผัสบนโลกนี้คือกล้องถ่ายหนัง
ใครจะเล่นเป็นไอ้โจวะ แต่กูว่ามันไม่เหมือนไอ้โจเนี่ย ต่อธนาภพว่ะ
<laughs>
พวกหนูเป็นเพียงคนธรรมดาที่มีหัวใจรักภาพยนตร์ค่ะ
ต่อธนภพ
เจ๋งว่ะ
Movie is Magic ครับพี่
Movie Magic
พวกมึงเล่นกันแบบชายแท้ได้ปะ
ไอ้เชี่ย
ว่าอันแรกดีสุดละ
กูโดนยันไข่มาตั้งนาน
เล่นแบบชายแท้
เต้
เฮียอยู่นะ
มึงรู้ป่ะ คนเราจะเริ่มเป็นเพื่อนสนิทกันตอนไหน ก็ตอนที่เราเล่าความลับให้อีกคนฟังเว้ย
แต่
เริ่มหรือเลิกนะ
เดือนเดียวไม่ใช่หรอ ไปสนิทกับโจตอนไหนวะ
เอา
โจ เรื่องโลกคู่ขนาน
พี่ว่ามันต้องแบบ
กูอยากให้มีจริงๆสักดวงว่ะ
ชอบแน่เลย
และเป็นโลกที่กูกับมึง ได้เป็นเพื่อนกันจริง
อ๋อ
มึงไม่กล้าเนาะ มึงไม่ได้ทำหนังเพื่อระลึกถึงโจ แต่มึงจะเอาเรื่องที่โจตายมาใช้ทำหนังเข้ามหาลัย
ไอ้เหี้ย ขนลุกเลย
ชอบโกหกคนอื่นไม่ใช่หรอเป็นเพื่อนสนิทกับโจอะ
ๆเผื่อมึงลืมไปแล้วไอ้เหี้ยโจมันตายหาไปแล้วไม่ตายไปแล้วกูยังอยู่
กูอะเป็นเพื่อนโจ แต่กูอะไม่ใช่เพื่อนมึง
ขอให้มีผัว <laughs> กูกำลังจะซึ้งเลย
คนอย่างมึงอ่ะมึงต้องทำอะไรเจ๋งๆแน่นอน แล้วกูจะรอดูนะเว้ย
And action
26 ตุลา
สวัสดี
แปลว่าขอเดานะ เดาแบบเส้นเรื่องเลย จากประเด็นที่จับได้จากการดูตัวอย่าง มันมีการทำหนังสั้นเป็นโปรเจกต์ที่จะใช้เข้ามหาลัยแหละมีการทำหนังสั้น 2 รอบ รอบแรกคือทำรวมกับกลุ่มเพื่อนที่มันรวมกลุ่มกันได้ จากการประกาศตามหาอะไรก็แล้วแต่แหละรวมกลุ่มกันได้แล้วรอบหนึ่งแล้วรอบที่2เนี่ยมันน่าจะมีจุดแตกหักก็คือจุดแบบ turning point ที่ทำให้ต้องแตกแยก น่าจะเป็นช็อตที่แบบเพื่อนรู้ความจริงแบบนั้น แล้วก็อาจจะเป็นจุดสารภาพอะไรบางอย่างทำให้มันไม่เหลือแล้วตอนสุดท้ายพระเอกอ่ะก็เลยต้องมาถือกล้องถ่ายเอง ซึ่งตอนแรกพระเอกไม่ใช่คนถือกล้องถ่ายเอง พี่คิดว่าแบบนี้มันจะมีการเล่าแบบต้องมีจุดแตกหัก ต้องมีแบบจุดที่ตัวละครปวดร้าว เพราะว่าอันเนี้ยเราดูจากเปิดภาพมา
สวัสดีม.6/8 ทุกคน เทอมสุดท้ายของเราในวันนี้เนี่ยเรามีเพื่อนมาเรียนด้วยนะ
เทอมสุดท้ายของม.6/8 ม.6 เทอม2เข้าตอนม.6 เทอม2เนี่ยมันเป็นช่วงที่เด็กใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีระยะเวลาความสัมพันธ์มากเท่ากับเด็กที่อยู่มาก่อน เพราะฉะนั้นไอเนี่ยไม่มีทางที่จะสนิทกับหลายๆคนเท่ากับคนนี้เพราะคนนี้เขาอยู่มานาน แต่ประเด็นคือไอ้คนนี้มันตายก่อนเรื่องของเขาที่นำหยิบมาเล่ามันก็เลย impact ต่อเพื่อนทั้งโรงเรียนเขาก็เลยพร้อมแล้วก็ cheer up อ่ะอยากที่จะทำหนังเล่าชีวิตโจ ซึ่งจุดในการที่จู่ๆเขาหยิบมาทำหนังอ่ะนั่นก็คือเน่เป็นรอบโควต้า แล้วหนังเรื่องนี้ก็จะทำให้เขาสามารถเข้าคณะภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลได้เข้ามหาลัยได้ อาจารย์เขาก็มาแบบมาชวนแหละ แล้วบังเอิญจังหวะที่ชวนน่ะรูปโจผ่านพอดีก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาว่างั้นทำเรื่องไอ้โจแล้วกัน แต่ฉากนี้ impact มากเลยนะ
มึงรู้ป่ะ คนเราจะเริ่มเป็นเพื่อนสนิทกันตอนไหน ก็ตอนที่เราเล่าความลับให้อีกคนฟังเว้ย
เริ่มเป็นเพื่อนสนิทกันตอนที่เล่าความลับของตัวเองให้กับอีกคนฟังนี่ก็เป็นหนึ่งประโยคที่ทัดใจเหมือนกันนะเหมือนเป็นการสื่อสารว่าถ้าเรายอมเล่าเรื่องสำคัญ
อืม
ให้อีกคนฟังแปลว่าเราไว้ใจเขา
อืม
แล้วมันก็จะเริ่มแบบมีความแบบผูกพันมีอะไรเงี้ยบางคนมีปัญหาก็เก็บไว้ไม่ยอมเล่าให้คนอื่นฟังเพื่อนก็จะรู้สึกว่ามันมีกำแพงบางอย่างที่ทำให้เข้าไม่ถึงคนคนนั้นอยู่แล้วการที่ยอมเล่าเนี่ยมันทำให้แบบกำแพงนั้นมันถูกทลายแล้วมันได้ใช้ชีวิตร่วมกันอันนี้ประโยคนี้ดีดีมากเลย
โจ
ทำไมอะ
เรื่องโลกคู่ขนานกูอยากให้มีจริงๆสักดวงว่ะ
พี่คิดว่าแต่พอเขาเริ่มศึกษาเรื่องของโจเริ่มฟังเรื่องของโจเริ่มถ่ายหนังเรื่องของโจไปมากๆเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเองก็อยากที่จะสนิทกับโจ
อืม
เหมือนกันเพราะว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่มันไม่ได้สนิทกันอะทั้งที่โจพยายามเข้าหาเขาไม่ได้สนิทเลยเขารู้สึกว่าเสียดายคิดว่าน่าจะเสียดายเวลาเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้ามีโลกคู่ขนานนะอีกโลกหนึ่งหวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหม
และเป็นโลกที่กูกับมึง ได้เป็นเพื่อนกันจริงๆ
อันเนี้ยตั้งแต่จุดนี้ไปอ่ะผมน้ำตาเริ่มคลอเลย
อืมนึกถึงตอนมัธยมอ่ะ
แม่งแบบ มันเป็นจุดที่แบบผมคิดว่ามีกันหลายคนนะที่ดูเรื่องเหล่านี้แล้วมันทำให้เรานึกถึงประสบการณ์ตอนมัธยมแล้วแบบบางคนอาจจะนึกถึงหน้าเพื่อนบางคนอาจจะนึกถึงเรื่องที่เคยไปผ่านมาด้วยกันบางคนอาจจะนึกถึงเรื่องที่เคยแบบว่าทะเลาะกันที่มันทำให้เราแบบ คิดถึงเพื่อนคนที่สนิทของเราอะไรเงี้ยมันจะดีมากนะถ้าสมมุติว่าเราได้เข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กับเพื่อนสนิทของเราออกจากโรงมามันจะทำให้เราแบบเชี่ยตอนนั้นน่ะมึงจำได้ไหมเรานู่นนี่นั่นด้วยกันเชี่ยตอนนั้นน่ะมึงจำได้ไหมกูไม่น่าทำงั้นเลยว่ะจริงมันอาจจะแบบเป็นความรู้สึกเก็บมานานน่ะอาจจะเป็นความลับที่ไม่เคยได้บอกเขาอ่ะคุณอาจจะได้บอกเขาหลังจากที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบก็ได้นะ
เออ
แบบเป็นความรู้สึกแบบอ่ะขอโทษบ้างแหละไม่รู้บอกรักบอกชอบบอกอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แหละแต่สุดท้ายมันก็คือแบบถ้าคุณเลือกที่จะคงความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนอยู่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวแทนที่เป็นความหมายของเรื่องนั้นนะอันนี้สัมผัสจากตัว trailer นะครับ
อืม
กูอะเป็นเพื่อนโจ แต่กูอะไม่ใช่เพื่อนมึง
ต่อยหน้าผู้หญิงเหรอ
เพื่อนโจ
เออ
แต่กูอะไม่ใช่เพื่อน
เฮ้ยเชี่ย เหมือนอีกโรงเรียนนึงวะอาจจะแบบเคยมีเรื่อง
เออก็เลยย้ายมา
แล้วก็เลยต้องย้ายโรงเรียนป่ะ
เออ
เออ อ่าเว้นที่ให้โจด้วย
จริงๆอาจจะในระยะเวลา1 เดือนอ่ะเขาคงจะสนิทกันแล้วอ่ะคงไม่ใช่ภาพฝันภาพที่คิดขึ้นมาเองว่า
ช่วงเวลาที่แบบว่ากำลังจะสนิทอะแต่ในช่วง1 เดือนหลังจากนั้นอะ โจดันตายไปก่อนไงยังมีบางอย่างที่ค้างคาใจแหละที่ยังไม่ได้พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าสนิทหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออไม่น่าตายไปก่อนเลยอะไรเงี้ย
ก็ขอให้ถ้ามันเป็นไปได้อะขอให้ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็สนิทด้วยกันแบบนั้นดีกว่าเนี่ยเห็นไหมฉากนี้เว้นที่ให้โจด้วย
อืม
ก็สื่อถึงว่าแบบโจยังอยู่ในความทรงจำนะ
อื
เออ
แต่มันเป็นเรื่องจริงแบบของใครหลายคนด้วยนะ
อืม
ช่วงแบบม.6อะไรเงี้ยตอนนั้นอยู่ม.ต้นนั่นก็ได้แบบว่ามีพี่ม.6คนนั้นเสียคนนี้เสียอะไรเงี้ยแบบก็เคยแบบได้ยินมาคนที่เขาเป็นเพื่อนกับคนที่แบบ
เออ ใช
อีกคนห่นึ่งที่เขาเสียไปอ่ะอันนี้น่าจะทัด
ก็เดี๋ยวหลังจากที่ผมกับน้องดูจบแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ